จะมัวเสียเวลาและเสียเงินอยู่ทำไม ในเมื่อคุณมีเบต้าเพียว Night and Day Gel เพราะเบต้าเพียว Night and Day Gel คือเบต้ากลูแคนบริสุทธิ์ 100% ที่ปราศจากสารเคมี และมีการเรียงตัวที่สอดคล้องกับการเข้าไปทำงานร่วมกันกับเซลล์อย่างลงตัวที่สุด นอกจากนั้นเนื้อเจลส่วนที่เหลือจากการฟื้นฟูเซลล์บนใบหน้า จะเข้าไปเสริมภูมิต้านทาน ร่วมกับเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกาย จึงทำให้สุขภาพของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีขึ้นโดยอัตโนมัติ เป็นที่รู้กันว่าเบต้ากลูแคนนิยมนำมาทำเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลายชนิด และยังมีราคาแพงหากนำมาผลิตเป็นเครื่องสำอาง แต่วันนี้เบต้าเพียว Night and Day Gel ที่สามารถใช้ได้ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี สินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์อิ่มบุญ ภายใต้การบริหารงานโดยคุณทิสาทิพย์หรือคุณผล และดีเจโทนี่แห่งคลื่นหัวใจสีเขียว FM 106.35 MHz ขอมอบของขวัญอันล้ำค่าให้แก่ทุกท่าน ด้วยเบต้าเพียว Night and Day Gel ขนาด 15 มิลลิลิตร จากปกติราคา 1,800 บาท เราไม่ขาย เพียงคุณโทรมาภายใน 15 นาทีนี้ รับไปเลยราคาพิเศษเพียง 1,250 บาทเท่านั้น โทรมาตอนนี้ที่ 089 995 4955 085 932 4787 085 934 9778 พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเฉพาะคู่รัก เมื่อท่านสุภาพบุรุษสั่งซื้อเบต้าเพียวด้วยการพิมพ์ข้อความว่าคู่รัก พร้อมชื่อของท่านเองและชื่อของสุภาพสตรี หรือคนรักของท่าน แล้วส่งมาที่หมายเลข 089 995 4955 ท่านจะได้ขึ้นทะเบียนคู่รักเบต้าพร้อมรับการ์ดทอง และของแถมเป็นเบต้าเพียวอีก1หลอด และนอกจากนั้นยังจะได้รับสิทธิพิเศษในการซื้อเบต้าเพียวแบบซื้อ1แถม1ตลอดชีวิต ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าคุณจะต้องถ่ายภาพอัปเดตคู่รักของคุณ ส่งอีเมลกลับมาให้เราตามรายละเอียดที่เรากำหนด รีบๆหน่อยนะครับ รับขึ้นทะเบียนการ์ดทองเพียง 50 คู่จากทั่วประเทศเท่านั้น ขาวใส เนียนสวย ด้วยเบต้าเพียว Night and Day Gel